โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ในช่องอุ้ย อยู่ในช่อง TNAKUB นะครับอยู่ในเกม LINERangers นะเฮ้ยผมคิดว่าผม login จบแล้วนะน่ะ คือคิดว่าจบเดือนนี้แล้วมันไปเลยนะแต่ว่ายังไม่จบใช่ไหมเออจบพรุ่งนี้โอเคยังไม่สี่ทุ่มนะครับผมก็รับมาแล้วนะครับสำหรับกบม่วงนะครับส่วนอีเวนต์ รางวัลจากการซ่อมบำรุงฐานทัพนะครับผมได้อ๋อตั๋วกาชาสองครบรอบสิบปีนะเอ้ยสิบเอ็ดปีนะผมสิบใบอ่า สิบใบนะครับผมแล้วก็หูร้อยใบเลยเหรอ หนึ่งร้อยใบนะครับโอ้โหแจกกันนำ หนึ่งร้อยใบ ห้าสิบใบ โหแจกร้อยหกสิบเลยปะ แล้วก็แซลลี่นักรบฝึกหัดนะครับผมอ่า แล้วก็ตั๋วกาชาห้าใบนะครับผมโอเค โอ้โห โอเคมีโหมดใหม่นะครับผมเป็นโหมดเอ่อรถไฟอะไรสักอย่างบ้างที่ผมได้ สืบค้นมานะผมเมื่อกี้นะเออ เป็นด่านเอ่อรถไฟขบวนสักอย่าง <laughs> เออมันจะได้มันจะได้แบบเล่นในเรื่องของรถไฟนะผมรถไฟสวรรค์สักอย่าง เออโอเคอ่ะเดี๋ยวลองดูว่าโหมดเนี่ย มันจะเป็นยังไงโอ้โหว้าว โอเคโอเค เย้ โอเค ปึ๊บมานะครับผมอู้จะแบบตั๋วนะปลดล็อกอ่ะเดี๋ยวเราไม่ปลดล็อกแล้วกันอ่ะเล่นไปเล่นไปมันอู้ แจก ruby ด้วยนะสามสิบ ruby อู้กบฟ้า ว้าวกบฟ้าโอ้โหเจ็ดสิบ ruby ก็ร้อย ruby ป่ะเออร้อย ruby นะผมนี่เสร็จตรงนี้ร้อย ruby เลยนะครับผม ทำสิบ quest นะเออหนึ่งร้อย ruby แล้วก็กบ กบสองตัวเลยหรือเออดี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 ตั๋วกาชาสิบใบนะผมอันนี้อันนี้สามใบเนาะแล้วก็อันนี้อีกเจ็ดนะผมเป็นสิบใบเนาะ เออกบแดงก็น่าจะประมาณ ตัวเดียวประมาณนั้นนะครับผมโอเค จบกันไปแล้วในเรื่องของรถไฟอวกาศนะครับผมเออชื่อมันรถไฟอวกาศอ่ะ ในเรื่องของเอ่ออ่ะเดี๋ยวไปดูนี้กันก่อนผมอยากเห็นไอ้ร้านค้าอีเวนต์นะครับผมอ่ะมีอะไรมาแจกเรากันบ้าง ผมคิดว่าโอ้โหกบเก้าดาวนะครับผมเออกบเก้าดาว ruby สองร้อยเลยเหรอเออเออดีดี ruby สองร้อยกบ hyper หนึ่งตัวกบ ultra หนึ่งตัวกบแปดดาวสองตัวแล้วก็ไอ้นี่สิบตัวนะครับผม นักรบฝึกหัดนะครับผมแซลลี่นะครับผมเฟี้ยวไลโอเคก็เหมือนเดิมแหละอืมน่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ว่า ruby เนี่ย สองร้อย ruby เลยนะก็ถือว่า ไม่หนักแต่ว่าก็เดือนนี้น่าจะสามร้อย ruby ว่าไปรวมกับภารกิจที่ที่ทำนะครับผมเออ ที่รับไอ้พวงกุญแจมาก็จะเป็นสามร้อย ruby เนาะเดือนนี้นะครับผมก็ถือว่าก็ถือว่าหนักอยู่นะเออเจมก็แจกแจกอยู่อะ โอเคถึงจะไม่หนักเท่าสิบปีนะผมแต่ก็ เอาเรื่องนะครับผม สิบจุดห้า ปีน่าจะแจกเกียร์มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเอออ่ะ โหแจกหนักอยู่นะโอเคอ่ะเดี๋ยวรับเลยแล้วกันนะครับผมทุกคน ก็ผมเนี่ยกว่าจะเข้าได้นะคือมันโหคนถลุมเข้าเกมเยอะมากนะครับผม โอเคอ่ะเดี๋ยวลองไปดูที่ตัวใหม่กันเลยแล้วกันนะครับผมทุกคนอ่ะตัวใหม่นะก็ นักรบฝึกหัดบราวน์นะครับผม เออ skill แรกนะผมเป็นการยกเลิกภาวะอมตะของศัตรูอย่างต่อเนื่องนะครับผมแล้วก็สร้างความเสียหาย สี่พันเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอโอเคก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแรงเลยนะ แล้วก็ทำแล้วก็โจมตีให้ศัตรูเนี่ยกระเด็นถอยหลังนะผม เอาเรื่องมันเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเจ้าตัวเนี่ยจะแม่นหรือเปล่านะผมอ่ะส่วน skill ที่สองนะผมเป็นการอัญเชิญพลังสายฟ้านะอัญเชิญพลังสายฟ้าผมบอกเลยว่าเฟี้ยวมาก เพิ่มพลังชีวิต ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เพิ่มอัตราการหลบทักษะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ สามสิบ วินะครับผมเอ้ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตต่อวินาทีนะครับผมเจ็ดวินะ แล้วก็เป็นเพิ่มแร่พันธุ์อีกแล้วนะครับผมใน meta นี้นะเออแล้วก็ barrier สมบูรณ์แบบ คล้ายๆบาวยมทูตนะครับผมเออ barrier สมบูรณ์แบบนะ แต่ผมอ่ะเดี๋ยวดูเก้าดาวว้าวมีสร้างร่างโคลนอุ้ยสร้างร่างโคลนพาสด้วยนะครับผม เฮ้ย เอา ดี จี เอ็ม โอเคสร้างร่างโคลนพลาสนะก็คือมีโอกาสติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยส่งมา อ่ะเดี๋ยวดูหู โคตรเท่เลยพี่ หูนักรบช้างนะครับ เชดโด เอาเรื่องนะครับผมเดี๋ยวต้องไปดูในโอ้โหแต่แรกน้องแม่งเยอะเกินวะพันแปดเลยนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวต้องไปดูในสนามรบจริงว่าน้องเขาเนี่ยจะแบบว่าโอ้โหจ๋าหรือเปล่าจะ meta หรือเปล่าโอเค ตัวต่อไปนะผมเป็นธาตุไม้นะโคนี่นักแสดงงิ้ววีรสตรีนะครับผม skill แรกเป็นการสร้าง barrier ในพื้นที่นะครับผมแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิต ห้าร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะของพลังชีวิตนะแล้วก็ต่อต้านความเสียหาย ต่อเนื่องนะผมให้พรรคพวกนะเออต่อต้านแบบว่า เราจะไม่ได้รับความเสียหายนะถ้ามี ranger ตัวนี้อยู่นะผมแล้วก็เพิ่มการต้านทักษะนะครับผม skill ที่สองนะเป็นการ skill ที่สองชื่อหอกพันลี่นะครับผมเออหอกพันลี่ สร้างความเสียหาย สามพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ลดพลังโจมตีของศัตรู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ชัดเจนเลยครับไม่มีทะลุอมตะนะครับผมผมมองเบลอนิดนึงนะคนดูเออแต่แต่ว่าร่างเก้าดาวน้องแกเท่ดีนะครับผมก็ ถือว่ามีเก็บไว้ก็ไม่ไม่เสียหายส่วนตัวสุดท้ายนะผมเป็นมูนนินจานะครับผมเออก็เป็นธาตุไม้เหมือนกันเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่หนึ่งร้อยสามสิบ เพิ่มความเร็วในการโจมตีสองร้อย เพิ่มอัตราการ critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เอาไปเล่น buff วิ่งได้นะครับผมสำหรับมูนินจานะส่วน skill ที่สองเนี่ยเป็นการ ชูชื่อ skill วิชาชักดาบว่ะเย่ ลดอัตราความแม่นยำของทักษะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมลดอัตราความแม่นยำของทักษะของเอ้ย เออความแม่นยำของทักษะของศัตรูนะผมสร้างความเสียหาย เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้มีเป็นพิษนะเออเป็นพิษเป็นพิษ คือน้องไม่ไม่ ไม่มี damage หนักนะแต่ว่ามีพิษนะครับผมประมาณนี้ ร่างเก้าหูร่างเก้าดาวแม่ง เหมือนแบบหูเหมือนเรียกเรียกว่าอะไรอ่ะคือเหมือนนินจาแบบของจริงเหมือนไลโซในวันพีซเลยนะครับผมเออนี่เออ โอเคโอเค อู้ส่วนอันนี้ผมมีตั๋วอยู่สองร้อยนะครับผม ฮอกกี้ผมมองโบว่ะ หุ่นไล่กาก็มองโบตัวที่ผมจะเปิดแน่นอนครับบราวอัศวิน เออ โอเคบราวอัศวินแล้วผมจะไปเปิดตู้บนด้วยนะครับผมหรือผมจะรอตู้ buff ดีวะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเปิดตู้นี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวตู้บนเดี๋ยวค่อยว่ากันในคลิปคลิปถัดไปแล้วกันนะ ตู้นี้ก่อน อ่ะ เดี๋ยวเรา เราลืมดูเกียร์นะผมโอเคเกียร์เย่เท่ว่ะ ก็เป็นวิทยุในสถานีสิบเอ็ดปีนะผมก็เป็นช่องท้ายนะเอ่ออัตราการหลบหลีกห้าสิบต้านห้าสิบนะผมต้าน skill แล้วก็ ลดแร่นะผมสามสิบแล้วคู่ เอาเรื่องนะอืมแล้วก็ถุงมือนะผมเป็นช่องหน้านะผมอู้ ก็ใส่กับธาตุเอ่อไหวพริบไม่ไม่ธาตุไหวพริบสายไหวพริบนะผมเออ เอาได้เอาได้นะอันนี้นะอู้เกียร์ดีเลยเออมีโจมตีโดนแน่นอนแล้วก็ระยะเวลาการสร้าง ranger นะครับผมเออดีดีเกียร์ถุงมือนี่ดีเลยนะสิบเอ็ดปีนะผม แล้วก็ชุดช่องกลางนะก็ พลังชีวิตนะผมเออแล้วก็ต้าน skill แล้วก็ลดแร่นะก็ถือว่าเป็นเกียร์เหมือน เหมือนเกียร์วิ่งหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่า N เปอร์เซ็นต์มันเนี่ยคือความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับผม ผมคิดว่าช่องเนี้ยช่องหน้าน่ะดีนะครับผมดีเลยแหละอืมความสามารถคล้ายๆ ไอ้ มกราไอ้ไอ้แส้มังกรอะถ้าผมจำไม่ผิดนะเออ อันนี้นะเอออันนี้นี่ดีนี่ดีโอเคมีสามชิ้นนะทุกคนก็มาเปิดกันได้นะอ่ะมาบราวอัศวิน เปิดสิบครั้งเลยเหรอโอเคโอเค โอเคสิบสิบสิบตัวนะผมในในครั้งเดียวนะ มาห้าสิบห้าสิบการ์ดไป คู่อัศวินชั้นต้น เฮ้ยขอแสงหน่อยโอเค โอเค โอ้โหซูชิไดโนเสาร์นะผู้บัญชาการ โอเคไดโนเสาร์ซ้ำนะผมโอ้เปิดสิบตัวงี้เลย โอเคโอเค ก็สวยไปนะก็ <laughs> ไปต่อนะผมทุกคนคือมันจะ หล่นๆนิดนึงนะเพราะว่าคนเนี่ยเข้าเยอะมากนะอะปายนักปล้น โหคนบิดลูกโป่งโอ้โหพูด โหทาสี โอ้โหดุริยางจระเข้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอเคเฮ้ยแม่ มี rate ดูปะ ไม่มี rate ดูให้ด้วยโอ้โหสุดจริงนะผมสุดจริงสุดจริงอ่ะ ไปกันต่อรอบที่สามนะผม ได้สุ่มสี่รอบอ่ะเดี๋ยวไปดูว่า มาไหมโอ้ไซมอน โอเคโอ้ยเอ้ย เฮ้ย โอ้เทพสุดว่ะโอเค อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บไว้ในคลังเอาไป ไปเล่นไอ้นี่ได้นะผมหอคอยนะไอ้เทพซุดอ่ะอืมผมอยากเล่นอยู่มีสะท้อนนะผมใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ชุดดำโอ้โห อุ้ย ปามากุโล เอ็กซ์ สอง โอ้ชุดน้ำแข็งโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอเคทุกคนก็ ผมเปิดเลยกันเกียรรอตู้บัฟนะผมอยากเล่นแล้วอ่ะเปิดเปิดก่อนได้เล่นก่อนเว้ยโอเคถ้าตัวนี้มานะ ผมจะเอากบม่วงของผมปั้นเลยนะครับผม <laughs> ถ้าถ้ามานะผมอยากปั้นเก้าดาวแม่งเท่อะ โอเคอะเดี๋ยวลุยกันเลยแล้วกันนะผมรอบแรกนะ เออ อ่ะโอเค ก็ซีรีส์ดองรูบี้ยังยังอยู่นะ โอ้โห ตุ้มเลทไม่แตกมากหรอครับ จี เอ็ม อือหือ เลยแตกผมในเหอะโอเคปั๊ด โอ้โหอลิสกับที่อลิสราชินีแห่งดวงใจ ไปกันต่อนะผม เออ ไปเลยโอ้โหมากลุกโอ้โห ไอ้นี่มันเหมือนเหมือนไซอิ๋วเลยว่ะแม่งโคตรเฟี้ยวเลยว่ะโอเคแต่อยากได้ตัวนี้นะผมกูร่างเก้าดาวเท่อะ โอเค คือเจมเขาแจกกักนิดนึงว่ะเพราะว่า ไอ ผมรู้สึกว่าอีเวนท์ที่ที่ให้ตั๋วสิบเอ็ดปีมาแม่งตัวอะไรมาไม่รู้ตัวเดิมๆซ้ำนะผม เออ โอ้โหเงือกน้อยเอ้ยเดี๋ยวผมเอาไปทำ พี ร้อยดีกว่าตัวนี้โอเค ไปต่อนะนี่ I love you I love you ส่ง I love you ให้ผมด้วย โอเค โอเคเปิดเลยแล้วกันนะผมหูเจสสิก้าว่ะ โอเคไม่เป็นไรนะผมก็ เปิดก่อนได้เล่นก่อนเว้ย โห Mega Machine ไม่เอา จี เอ็ม โอเคเดี๋ยวผมเปิดนี้เสร็จเดี๋ยวเราเราไปดูไอ้พวก stage พิเศษนะว่าด่านขนนกอะไรแบบมันมาหรือยังนะ เออ โอเคไม่รู้จะได้หรือเปล่านี่เอ้ยไม่เงียบไม่เงียบ จี เอ็ม อย่างเงียบแบบนี้สิผมใจคอไม่ดีนะผมเอ็ดเวิร์ด เปิดหมดเลยแล้วกันนะเพราะว่าผมชอบความสามารถพี่แกนะแล้วก็ เอาเอาความจริงคือแม่งเท่ไงประเด็นผมอยากเห็น skill แล้วผมเออ เราจะได้รีวิวตัวเองหรือว่าเราจะไปดูช่องอื่น ขึ้น ขึ้นอยู่กับการเปิดกาชาให้มันมานะผมอ่ะ ขอนี่คือคนไทยสร้างอ่ะคนไทยสร้าง จี เอ็ม ผมว่าคนไทยเหมือนกันขอหน่อยได้ปะเฮ้ยไอ้ไม้สยาม เราไม่เอาเราไม่เล่นอย่างนี้ดิ จี เอ็ม ทำไมเราทำเป็นอย่างนี้วะ มาหน่อยไม้ทีหน่อยที่ขอร้องล่ะ คือสายพลังเนี่ยผม จะว่าไปผมมีตัวก็ ไม่แสงมืดเนี่ยผมไม่มีเลยนะ อุ้ย โอ้ยมันอันที่มันไอ้นี่นี่หว่า ไอ้ speed ไอ้เนี่ยไอ้ ตัวที่มันมากับวิ่งเดือนมกราจำได้ตัวเนี้ย speed skate ระยะสั้นหืม โอเค รอบสุดท้ายเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมไปแลกดีป่าวะ โอ้โหไอ้ไม้มาสองจะรั่ว โอเคครับ ก็ตามนั้นเลยทุกคนคือไม่ออกนะผมหกสิบรูหกสิบตัวกาชาไม่ออกแม้แต่ตัวเดียวโอเคก็ เดี๋ยวเราดู stage พิเศษกันหน่อยละกันนะผม นี่ไง ขนนกมาแล้วทำพีร้อยดีกว่าเว้ยตัวนี้เว้ยเออทำพีร้อยดีกว่าเว้ยตัวนี้เว้ย โอเคครับก็วู้ด่านขนนกมาแล้วนะครับผมทุกคนก็ไปเล่นกันได้เนาะ เออหูยบอกเลย ผมจะสะสมขนนกแล้วผมจะเวลให้ไป master ตำนานอย่างแน่นอนเออผมจะไปเล่นด่านสี่ร้อยพวกนี้แหละ ผมจะเก็บขนนกก่อนโอเค ไหนๆก็มาแล้วนะโอเคทุกคนก็ ไหนๆมันก็ ปูทางไว้ผมละ ผมจะขอทำการ เอาไอ้นี่เนี่ยเอาเนี่ย ผมแลกแม่งเลยละกันนะผมทุกคน เฮ้ยแต่ว่า แลกรูบี้ก่อนดีไหม อืม หรือยังไงดี อ่า อ่ะแลกนี้ก่อนละกันนะคนดูนะรูบี้เนี่ยค่อยแลกนะผมอืม อ่ะไปรูบี้แลกร้อยร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยแลกใหม่ละกันนะผม อ่ะ เรียบร้อย อ่ะประมาณนี้ โอเคครบแล้วนะผมสามรอบ ก็จัดมาหน่อยเว้ย คนดูสิบห้าลูสิบห้าตั๋ว เออประมาณสิบห้าตั๋วนะผมอ่ะ อ่ะไป สิบห้าตั๋วก่อนปิดคลิปผมขอได้ไหม ขอเลยได้ไหม ลุยนะครับผมทุกคน ไปเลย โอเค ขอเนี่ย จี เอ็ม ทำไมวะที่ขอไม่ อุ้ยตกใจหมด เทพประยุทธ์บาว หูย ตกใจหมดเลยนะผมนะ อืม โอ้โหบาวมายากลเรียบร้อยว่ะไอทีแม่งโดนอีกแล้ว เจมนักเวทเรียบร้อย โอเคทุกคนก็ ขอจบคลิปไปแบบเกลือเกลือแล้วกันนะครับผม รอบสุดท้ายขอไม่ขอไม่กดแล้วกันนะครับผมคือแม่งซ้ำช้ำใจจัง ช้ำใจจัดอะ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยนะ เจสสิก้าปู่โลหิตนะครับผมเรียบร้อยโอเคโดนไปนะคนดูนะ ก็ ค่อนข้างที่จะ เจ็บจี๊ดอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวไปดูช่องอื่นเขารีวิวแล้วกันนะครับผม โอเคก็ สิบเอ็ดปีนะผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะคนดูเดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มไอ้ขนนกก่อนแล้วกันนะ ตำนานแน่นอนขึ้นตำนานแน่นอนนะผมจะฟาร์มสักโอ้โหห้าหมื่นเนี่ยห้าหมื่นเนี่ยห้าหมื่นถึงแสนเนี่ยขนนกอ่ะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคลิปนี้แม่งเกลือจัดโอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมก็ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe ด้วยนะเจอกัน